เอาละฮะ ตอนนี้พ่อก็มาแล้วนะฮะ
สองศูนย์คืออะไร จับดิพี่ จับอ่ะ เขามาดูพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
สวัสดีครับ อะไรนะฮะ
เป็นหัวหน้า
อันนี้มาจอดถ่ายรูป
มา คุยประชุมกันประจำประจำเดือนครับ ไม่ได้ไปไหนกันครับ
ทริปไหนครับ
ไม่ได้ไปครับ
มาถ่ายรูปกันเฉยๆครับ
ถ่ายรูปเฉย
ครับ
ไม่แว้นนะ
ไม่ครับ ก็เสร็จจากนี้ก็ยังย้ายอะ
ใครหัวหน้าครับ ใครหัวหน้าทีม
ไม่มีหัวหน้าหรอกค่ะมีแต่พี่กับน้อง
ฮะคนนี้หัวหน้าทีม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นพี่เฉยๆอันนี้ก็เป็นน้องๆ มาถ่ายรูปสวยๆ
ถ่ายรูปแล้วก็แยกย้ายกลับ
แยกย้ายครับ
ครับ
แยกย้ายค่ะ
ได้ได้ถ้าอย่างนั้น
ไม่ต้องห่วงมีซิ่งกันไม่ไม่ไม่แรง
นี่ชมรมอะไร ชมรมอะไรครับ
ชมรมอะไรกลุ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หมูแดงไบค์ขับค่ะ หมูแดงไบค์ขับ เคยได้ยินไหมคะมีแต่เรื่องดีๆนะ ไปบริจาคของไปอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหมเอ่ย มีช่อง YouTube ด้วยนะคะไปติดตามด้วยนะ
ตามเลยจับ
ผมมันเดิมอยู่เลยนะผมก็ปรับโช้คหลังใหม่แต่ผมว่าเดิมๆแบบแบบแบบ สบาย แล้วผมว่าชอบ
เอาแล้ว โดนปะเนี่ย
ลมแบบตัดลมได้แบบเห็นเห็นเลย
พี่มานะฮะ เรียบร้อยโดนยึดหมดนะฮะ
หนูคันนี้ของใครคะ
ครับผม
สะดวกครับสะดวกเลย
เครื่องมันหนึ่งพันซีซีท่อมันก็ต้องมีเสียง
เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว
ของน้องค่ะ
เดินตรวจตรานะ
กำลังจะแยกย้ายพอดี
ว่าแล้ว
มันเป็นมันเป็นอะไรของสายออโต้ก็ไม่รู้เนี่ยที่มันทำโช้คหลังมาแบบกระหลัว ผมไม่เข้าใจมันเลยรถก็ราคาไม่ถูกๆนะ มันจะมันจะทำให้โช้คหลังดีๆหน่อยก็ไม่ได้
ร้อย
มีอะไรลงแล้ว
ถ่ายแล้วตามจับ
<laughs>
ไม่ได้ไปแล้วมั้ง ถ้าไปไม่เป็นประเด็นอะไรนะกลุ่มโยง
กลับมาดู กลับเป็นเรื่อง วิ่งเส้นนอกเลย
เส้นนอกวิ่งเข้าหมอนออ้อมเข้าไม้ไหมโดนตรงนี้สุดท้ายตรงบ้านคลอง
ตรงบึงพระก็มีนะตรงทางขึ้นสะพานวันก่อนวันไหนก็ไม่รู้ผมเจอ ด่านตรวจแอลกอฮอล์ตรวจอะไร
ตอนคืนด้วยพี่ส่วนใหญ่เขาดักตอนคืนนะเนี่ยเผลอๆแบบแจ้งเฮ้ยมันกำลังกลับกันแล้วเรียบร้อยเราอะ ไปแยกย้ายดีกว่าฮะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ
ถ้าถ้าตามไปนะคะตามไปบนเขา เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ ยังเล่นกันต่อ ถ้าใครยังไม่เบื่อนะก็ยังไม่อยากกลับได้
ก็ตอนนี้ก็ทยอยออกก่อนนะ
ค่อยๆทยอยส่งนะคะ เจอกัน
ตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยออกกันแล้วนะ นี่เป็นไงตัวเอสพันลุมล้อม ตำรวจเขาหยิบวอลป่ะเนี่ย อ้าว อย่าสตาร์ทไม่ติดสิลูก เออเริ่มแยกย้ายกัน ไปที่ที่มานะเพราะว่าคุณตำรวจเขาลง มาตรวจพื้นที่นะเขาเคร่งครัดโควิดกับรถแวนนะงั้นก็โดนยึด อื้อ ไม่เป็นไรรถเราเด็กดีอะดูดิท่อไม่ดังอะ ดูดิคนดีอะขี่อย่างเงี้ยคนดีจะจับได้ไงอะ ไม่ใช่ว่าเขามีด่านตรงนู้นเนาะ จบเลยอะตำรวจลง จบเลยอะ ตอนแรกกะจะไปขี่กันต่อนะแต่ประเด็นคือตำรวจลง อยู่ดีๆท่านมาจากไหนกันไม่รู้นะ วันนี้ขอขับแบบเด็กดีก่อนแล้วกันนะ ไม่ลากรอบ เพราะท่านลงนะ <coughs> คันข้างหน้าก็จะเป็นฮาร์เลย์เนาะ เฮ้ยจริงกลุ่มนี้เขามีหลายซีซีนะมีทั้งร้อยห้าสิบแล้วก็ ร้อยยี่สิบห้านะอย่างอะไรนะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ่ะอือ แล้วก็ไม่ได้ไปต่อส่วนใหญ่ก็จะมีคนขี่ไปต่อนะ ตำรวจยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะ เราไปลุ้นกันว่าข้างหน้าเราจะโดนตำรวจอีกหรือเปล่านะ แล้ววันนี้คือประเด็นมีเด็กหลายกลุ่มเขาออกกันนะ ออกมาขี่รถเล่นนะก็เขาน่าจะได้ แจ้งกันไปแล้วก็เลยมาอะไรประมาณนี้ เรามาลุ้นกันว่าข้างหน้าอาจจะมีด่านหรือเปล่านะ รถพยาบาล พี่ฮาร์เลย์เขาก็ทักนะก็กลุ่มเดียวเมื่อกี้เลยที่เราไปกันนะฮะ คือตำรวจรอกันเลย <laughs> เรียบร้อยฮะ ตำรวจรอตำรวจลงฮะหนีกลับกันหมดเลย <laughs>